กลวิธีที่เร็วที่สุดในการหลบหนีออกจากคุกมักขึ้นอยู่กับวิธีที่เรียบง่ายมาก ผู้ชายคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ โกนหนวดเครา ใส่น้ำที่ผมแล้วหวีผมไปด้านหลัง และหยิบชุดยูนิฟอร์มของผู้คุมที่ซ่อนไว้ในห้องน้ำออกมา เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็วและแต่งตัวให้เหมือนผู้คุม จากนั้นเดินออกจากเวิร์กช็อปอย่างสบายๆ ระหว่างทางเจอผู้คุมหลายคน แต่ชาลีทำตัวปกติมาก จึงไม่มีใครสงสัย เขาเดินตรงไปที่ประตูหลัก ใช้บัตรเข้าออกที่เตรียมไว้ล่วงหน้าเปิดประตู และออกไปข้างนอกได้ เมื่อออกมา ผู้คุมที่ยืนอยู่ที่ประตูจ้องมองเขาอย่างพินิจพิเคราะห์ เพราะใบหน้าไม่คุ้นเคย หัวใจของชาลีเต้นแรง แต่เพราะเขามีบัตรเข้าออก ผู้คุมไม่ได้พูดอะไรและปล่อยให้เขาไป เมื่อออกมาได้ ชาลีซื้อชุดยูนิฟอร์มของคนงานจากร้านค้าและปลอมตัวเป็นคนขับรถรับจ้าง ไม่นานรถหรูคันหนึ่งจอดลง เขาวิ่งเข้าไปแซงช่วยคนขับ เจ้าของรถให้ทิปและกุญแจเขา แต่ชาลีไม่สนใจทิป เขาต้องการแค่รถ โดยไม่เสียเวลา เขาสตาร์ทรถและขับหนีไป หลังจากนั้น ชาลีเข้าไปในธนาคาร แสร้งเป็นพนักงานทำความสะอาด เมื่อไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ เขาดึงลวดออกจากกระเป๋า ตัดท่อโอนเงิน และใส่เอกสารงานปลอมของเขาเข้าไป จากนั้นหยิบกระเป๋าเดินทางและขึ้นลิฟต์ เมื่อถึงข้างใน เขาถอดชุดพนักงานทำความสะอาดออก ซึ่งด้านล่างเป็นชุดสูทที่รีดอย่างดี ถือกระเป๋าเดินทาง เขาเดินเข้าไปในธนาคารและพูดคุยกับพนักงานต้อนรับราวกับเป็นวันแรกของเขา พนักงานต้อนรับรู้สึกแปลกๆ เพราะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพนักงานใหม่ ชาลีอธิบายว่าแผนกทรัพยากรบุคคลส่งเอกสารของเขาไปแล้ว แม้จะสงสัย พนักงานต้อนรับตรวจท่อโอนเงินและพบเอกสารและบัตรประจำตัวของชาลี เธอจึงเชื่อว่าเขาพูดความจริง ระหว่างสนทนา ชาลีขโมยบัตรเข้าออกของเธออย่างเงียบๆ และเปิดประตูพื้นที่ปลอดภัยเข้าไปได้โดยไม่มีปัญหา ภายในนั้นมีกองเงินนับพันล้าน ชาลีเปิดกระเป๋าเดินทางและรีบยัดเงินเข้าไป หลังจากใส่เงิน 5 ล้านเข้าไปเต็มกระเป๋า เขาปิดกระเป๋าและเดินออกจากธนาคารอย่างสงบโดยไม่มีใครสงสัย ถือเงินนับร้อยล้านในมือ เขาเดินออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น